สวัสดีค่ะ ชีวิตประจำวันของคนทำเห็ด วันนี้ วันนี้ไม่ได้แวะเข้าโรงเห็ดนะ เข้ามาดูผักที่ขายควบคู่กับเห็ดเนาะนี่แหละคนทำเห็ดพาทำหัวละพาแมงลักกะเพราเนาะเอาไปออกตลาดควบคู่กันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อืม
นอกจากหัวละพา <laughs> ก็จะมีตะกร้า นอกจากหัวละพางามๆโอ้ยสวยงามมาก
หนู
น้าป้อมเก็บอะไรอยู่
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูหนูจริงๆนะอ่า
จ้าเล็กมาก กินอร่อย
ไปเอาตรงแดงๆนู้น
ตรงนี้ก่อนเสียดายอร่อย กินอร่อยพริกธรรมชาติ
อันนี้เป็นรายได้เสริมของบ้านเห็ดเนาะ
ไม่ได้เอา
ถ่ายใกล้ๆให้เห็นมือนะ
เออ
เดี๋ยววันนี้สอนวิธีการตัดพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆแบบนี้
เออเออ
ที่ว่าทำยังไงปกติมารีจะใช้อ่าไอ้ไอ้มีดแกะสลักอะที่มีด้ามสีแดงๆวันนี้มันไม่มีไงเราก็เลยเอามีดอันนี้มาใช้
อ๋อเห็นมี
มาเดี๋ยวทดลองให้ดู
เออเออ
ดูสิ
อ๋อ
จับหลายๆเม็ดได้เลยนี่นี่
อ๋อมีดแกะสลักกับมันจะตัดได้เร็ว
เออมันจะตัดมันจะเล็กไง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้สามารถจับทีละหลายเม็ดได้ นี่ นี่เลยเห็นไหมทีหนึ่งสามเม็ดก็เอาได้
อ๋อ
เอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวบังไหมบังไหมบ้านเห็ดมาลีไม่ได้พาเข้าโรงเห็ดนะวันนี้พาออกมาข้างทุ่งน้ำกำลังขึ้นเลยเห็นไหมน้ำกำลังขึ้นพริกพวกนี้ก็น้ำท่วมหมดนะเป็นเป็นคือเราปลูกพอน้ำลดปุ๊บเราก็ปลูกเลยพอหมดหน้านี้คือหลังจากนี้ไปเดี๋ยวน้ำก็ท่วมเขาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้
เยอะ
สุดสุดเม็ดคือพอเราจับเม็ดไหนเราไม่ต้องไปคอนโทรลว่ามันจะแค่ไหนนี่
แดดมันส่องตามันเลื่อม
จะตัดนี้เลย
เออ
ตัดนี้เลย
ส่องหน้าด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องส่องแต่เม็ดพริกเห็นไหมอยากเจอเม็ดแดงๆนี่
ต้องถ่าย อ่า เผื่ออยากดูสูตรไม่
เห็นไหม อันนี้อันนี้ที่รู้สูตรก็คือรู้วิธีการเก็บพริกเม็ดเล็กๆเก็บยังไงเก็บง่ายเพราะว่าเม็ดเขาเล็กมาก
อ๋อ อ่า ใช่
ใครจะเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะ
อ๋อ
เนี่ยเก็บง่ายไหม
ง่าย
เพราะว่าถ้าเราเอามือเด็ดเป็นไงคะ
โอ้ยมันมันเหมือนคล้ายๆมันไม่หลุดอะ
เป็นไงเอามือเด็ดเป็นไง
มันไม่หลุดอะมันไม่ค่อยหลุด <laughs> บางทีมันออกมาแต่เม็ด
เห็นไหม เคยบอกนะป้อมหลายทีแล้วทำอย่างนี้ง่ายทำไหมตกลงทำไหมยัง
เออยังยังยัง
เห็นไว้เห็นไว้
อ๋อตะไคร้นี่ไม่ได้เรื่องเนาะเพราะว่า
แต่ไกลไม่ได้เขาเขาจะสั้นแล้วทีนี้เขาจะเป็นตอแล้วทีนี้เขาจะดำ
อ๋อ อ๋อ
อืม ทีเนี้ยถ้า
อันนี้อันนี้ตัดถึงโคนได้เลย
อืมอืมถ้าเป็น
อ๋อ
มีดแกะสลักก็จะดีกว่านี้หน่อยนึงเพราะอันนี้มีดเขาใหญ่ไปหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อ
เขาอาจจะติด ที่มันไม่จำเป็นขึ้นมา ว่าอยากไปกอที่มันมีเม็ดสีแดงๆเยอะๆโอ้โห
ทางเนี้ยทางเนี้ย
สวยงามสวยงาม
ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้นี่ทางนี้เยอะเหมือนกันเนี่ยเนี่ยนะ
อืม โอ้โห
เออเออเออ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะตัด
โอ้ ตัดกิ่งไปเลยไม่ได้เหรอ เพราะว่าน้ำจะท่วมแล้ว
ประจำวันของคนทำเห็ดอ้าว <laughs> ทำอะไรอะหมอนทำอะไร
ทำกะเพราค่ะ
ไหนดูสิ
อ่ากะเพราค่ะกะเพราหอมๆเลย อ่ายิ้มได้แค่ดูสิ
<laughs> พรุ่งนี้ออกตลาดกันเนาะไปสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เจอกันที่ตลาดพรุ่งนี้เนาะ